อยากยาว
ผมมันอยากยาว มีขอบคม กินสัมผัสวะสัมผัสตามหายายทีย่าที ย่าทีครับ
ถ่ายคลิป
ย่าทีครับ มีคนตามหาชื่อยายเชย
จะถ่ายคลิป
ฮะ
ถ่ายคลิป
อยู่ไหนรู้ไหมยายทีอยู่ไหนย่าที
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้กันเนาะ เรา
จะถ่ายคลิปได้ไหม
เอาถ่ายไปว่าก่อนเขาถ่ายอยู่ ก็ถ่ายไปเลยนั่นนะ ถ่ายตาออนไปเลยนี่มาถ่ายใกล้ๆตรง นี่ออนที่ตัดให้ดูตรง ดูออนที่ตัดให้ดูตรง ตัดผมให้ยายเชยผู้สูงอายุ70 ปี70เท่าไหร่ละยาย
75
75 ปีครับเนี่ยเกิดได้นานได้รับเงินเดือนมา10 กว่าปีแล้ว อยู่ได้กับเงินคนแก่นี่แหละเนาะ
อืม
เป็นคนดีมากทำให้ลูกหลานมีตังค์ใช้ว่ะเนาะ เพราะเงินเดือนคนแก่ จ้างคนถ่ายภาพ200ให้ยายเชยตัดผมอีก100เนาะ คนถ่ายภาพให้ตังค์200ให้ยายเชย100วันนี้มีตังค์น้อยเนาะ เราเอาไปให้ค่ากินข้าวตอนเย็นเนาะ แล้วก็ให้บิน กับให้ยายปุ๋ยอีกคนละ100รวมเป็น500ใช่ไหม เพราะว่าช่างอ้อนเป็นคนดี ดีมากๆรักแม่ยายแล้วก็เมียทิ้งไป
จบแล้ว หมดแล้วหมดเวลาแล้ว
พ้นละเอาถ่ายไป นี่ครับตัดผมผู้สูงอายุเขาตัดอย่างนี้แหละ ช่างอ้อนก็ ดีอย่างนี้แหละครับตัดไปก็ลง YouTube ไปเล่นไปกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยนะครับ มีไอ้ฝากเลยก็เขาก็มดฮะ เขาไกลก็มีแต่เครื่องอุปกรณ์ มีพัดลมแอร์เลยเอาไหมวิน พัดลมแอร์น่ะ มีอยู่บนบ้าน
หาพ่อสิ
พอเอาไหมไปถามดูถามแม่ปุ๋ยก็ได้พัดลมที่มันเป็นไอ้น้ำน่ะ มันนึกเอาไหมเย็นดีนะ
พูด
มันเป็นไอ้น้ำ มันใหญ่เนาะยายเนาะ สูงมากไหม
ใหญ่ ว่าใหญ่ไว้ไหม ว่าใหญ่ไว้ไหม
นี่ไงถ่ายเลย
ถ่ายแล้วลงไหม
ลง
ลงไปยัง
ลงแล้ว
ของ ส่งไปหายายทีหนึ่งอ่ะ
ฮะ
ส่งไปหาแบ่งนะ มันอยู่ไหนเดี๋ยวนี้แบ่งดูไหมยาย
แบ่งอยู่บน
อยู่กับลุงชาติเนี่ย แม่ที่ก็อยู่นั่นหรอวะ
ไปอยู่อะไรมัน
ฮะ
เนาะ
ไปอยู่อะไรมันไป
นี่
ทีไม่อยู่นู่นละ
ไปอุดร
ประมาณนั้น ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นแหละรู้อยู่อุดร ก็รู้เขาไปตรงนั้นแหละเขาชอบเลี้ยงคนแก่นะ เนาะ เราก็แก่แต่เขาไม่มาเลี้ยงเงินเดือนน้อยเนาะ เงินเดือน600ไม่อยากเลี้ยง
ค่ะ
เราไม่ได้โกรธเขาเด้เขาไปไหนก็เรื่องของเขาเนาะยายเนาะ
อืม
เราจะไปบังคับเขาทำไม อิสระของเขา นาหน่อยเองเป็นยังไงลูกไม่ยาย ได้ไปดูไหม
ไง
นาหน่อยสองหน่อยเองอะนะ
น้อยก็อยู่บ้านเลยเดี๋ยวนี้
พุทธเกษียณแล้วไม่ใช่นะ
ยัง
โอ้
ทำงานที่บ้าน
สิงห์ก็ทำธนาคาร
อืม ทำงานอะไร
เขามีอันจะกินแล้วแหละเนาะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงเขาหรอกอันนั้น
เองก็ต้องหมดเนาะ
หมดเขาทำนาทำไรเขา
มันอยู่เดียวกันต้องหมดเคยไปด้วยกัน
ไม่หมดก็ไปเตียเนาะ
แต่เป็น ตำรวจเตียแล้วก็
ไปเตียกับเตย
นัดกับตีไก่จักลาเรียนไก่อย่าง
เคยละเนี่ย
เตียหน่อยเตียยุ่นไอ้นี่ นั่นตายอย่างตะหลิวตะหลิวอะไร
แต่ลุยตายแล้วอีนี้ก็ตายแล้ว
ตะลุยไปแล้วตะ อันนั้นก็ไป
ตะไหล
ตะไหล
ตาย
ตะกวางตะวาง
หวังก็ตาย
ตะวางปีเดียวกันเลยครับผม เหลือลูกสาวคนทำทอมนะถ้ามีแฟนหรือยัง
มีอยู่ด้วยกันนะแม่ก็ตายเลยเที่ยวก็ตายแล้ว
เออ
ตายหมดแล้วคนเฒ่ามีแล้ว
อ๋อแม่พาแหลมเนาะ
ยังอยู่
ยายนั่นนะยาย นามสกุลจันทร์สูงเนินน่ะ อะไรนะ
ยาย
เมียตา ไอ้ที่นาที่ก็เองอะนะ ที่เป็น มัดอะนะ ไม่ใคร
ไม่มักไม่ใช่
ที่อยู่ตรงหน้าบ้านเองนะตรงต้นกระหาดอ่ะนะ ตรงข้ามกันนะ
อย่าอัดอย่าอัด
ยายอัดน่ะนะ
ยังอัด
นามสกุลจันทร์สูงเนิน
เอ้ยทุ่งเนินได้ไหมบ้านนามสกุลมันไอ้ อะไรนะ
นามสกุลแกจัน
จะรู้ไหม
นามสกุล
สูงเนิน
ไม่ใช่จันทร์เนินมันไอ้
ไอ้
ปืดดอกจันทร์เนินน่ะ
อืม
อันนี้ไม่ใช่ดอก
อืม
ชื่ออะไรแม่นั่นไอ้นายชื่ออะไร
แม่ใคร
แม่แพงน่ะ
อ๋อไม่รู้เหมือน
อะไรนามกุลนั่น
โอ้อันนี้มาทำเหรอ
แมวเราหลวงเราไปอยู่ไหน
แม่ก็อยู่โรงเกลือ
โอ้ โห
ลงเกลือผีไม้หรือลงเกลือกระถูก
เออเออนี่มันทำเหรอ
ฮะ
แต่ไอจอคอมมันอะ
ตลาดโรงเกลือ หรือเป็นโรงเกลืออุตสาหกรรม
ก็จักอะไร อยู่แต่โรงเกลือ
โรงเกลือ ทำนี่แหละของแม่ตัดสั้นก็นี่ก็สั้นโพดนะ
กันโกกันก็จะยาวอีก
ตัดแต่ตีนมันออกเนาะ
กันตรงนี้มันไอ้ปื๊ด มันไอ้นกจอกมัน
นี่ให้ดูรอบเลยนะครับ ตัดด้านหลังเขาเรียกผู้สูงอายุนะครับ ตัดทรงผู้สูงอายุอายุ75 ปี76 ปีหลานอายุ10 ปีเนาะ
ยังไม่ถึง
ฮะ เก้าเอ้ยเก้าไม่ใช่เหรอ
9 ปีหลานอายุ9 ปีตาออนอายุ66 ปีคนนี้เป็นแม่ยายตาออนตามหาลูกชายไม่เจอ ตามหาลูกสาวด้วย2 คนมาลง YouTube หาตามหาถ้าเห็นให้ติดต่อมาด้วย 0887260729 เนาะ ใช่ไหม และอีกเบอร์หนึ่งเบอร์โทรศัพท์ มันเบอร์อะไรผมก็จำไม่ได้ <laughs> สวยมากครับนี่ ฉะนั้นหยุดนึกถึงยายจวนเลยเนาะยายเนาะ ยายจวนน่ะ ป่านนี้ก็อยู่แล้วป่านนี้เนาะ
70อะไรก็ตาย
80 กว่าแล้ว ครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ไอ้
สวัสดีครับ
บุญมานั่ง
นี่ดูทรงรอบเลยครับที่ตัด ให้ดูรอบหัวเลยนี่ยายเชยนะครับ มาหาช่างอ้อนมาหาลูกเขยอดีตเมื่อปี38เนาะ ปี36ออกลูก1 คนเนาะครับสวัสดีครับ